ไปแล้ว เรียบร้อย
จังหวะนี้ ไปแล้วนะครับ
เร็วมาก ไม่ตั้งใจเลยนะ ดู
ของเพื่อนแล้วนะอีโน่จะยังไงต่ออีโน่จ่ายไป เอายกขึ้นไปเดฟไปแล้วนะครับเอาละครับ เดฟแดนหน้ามองหน้าแล้วจังหวะนี้ยังไม่ยิงแล้วจังหวะนี้เลย เอาละครับ ต้นน้ำเล่นกับเดฟอยู่ ไม่เหลือแล้ว อยากจะมาชมเกมชิงชนะเลิศนะครับพรุ่งนี้นะครับติดตามได้นะครับรวมถึงกำหนดการแข่งขันต่างๆก็สามารถติดต่อผ่านเพจของทาง
และรายนามต่อไปนี้ครับเป็น The Best Player ผู้เล่นทรงคุณค่าหรือว่ารองเท้าทองคำ The Best Player ประจำมิตรแท้ X Cortex Thailand Junior 2023 ได้แก่ ผู้เล่น หมายเลข 9 ทวีอาเซีย เสียงปรบมือด้วยฮะ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆฮะ
โอ้ยหมายเลข 9
พาทีมคว้าแชมป์ครับ โอเค โอเคแต่ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว
เปิดมาแล้วลูกนี้ไม่เข้าทางของหูเรือแล้วไม่น้อยไป ยัง
ไป
ปวร
เอา ไม่ผ่านนะไม่ผ่านนะเฮ้ยตัวล้างตัวล้าง
เจออะไรเรียบร้อยโอ้ประตู
ตอนนี้นำอยู่2-0นะครับสำหรับทีมงานของเรามาแล้วก็ เรียบร้อย1-2ฮะ
ครับผมจะเป็นทุ่มเข้ามาทางด้านของโรงเรียนทวีศรีวิทยาว่ายังไงเปิดบอลยาวเข้ามาจังหวะนี้ออกมาที่ผมทองยกบอลมา
โอ้ยนี่ครับการแก้เกมในครึ่งเวลาหลังอย่างที่ผมบอกครับ การแก้เกมในครึ่งเวลาหลังอย่างที่ผมบอกครับแม่ต้องชมด้วยครับ
ไป1-0ครับทวีเอสซีได้บอลทิ้งลงมาลูกนี้สวยทิ้งลูกนี้โอ้โหสวยงามครับลูกนี้
ยอมนะ
เพื่อนบอลยาวๆไปเลยต้องหมายอยู่ทางด้านหมายเลข9 เก็บเบอร์ได้
คู่เมื่อตะกี้ตากกับสุโขทัยนี่คนดู 170 เลยนะ
แล้วพลิกมาทางด้านหมายเลข
มา เรียกได้ว่าเสมอกันในเวลา
6ตีบอลย้อนไหมยังได้อยู่จ่ายมาแล้วก็หน้ายิง
1-1 ต้องไปดีกากันจนถึงจุดโทษนู่นครับ ครับ1-1ครับฝีเท้าจากศูนย์หน้าหมายเลข9ครับโอ้โหทีเด็ดเลยครับจังหวะกลับตัวยิงลูกนี้มา
แล้วเปิดมาลูกนี้ก็โก ไล่มาแล้ว1-2
เฮ้ยเสียสมาธินิดเดียวเองเห็นไหมเฮ้ยสมาธิ
ย้อนกลับมา
อยู่ทางด้านหมายเลข6
แทงออกมาทางขวาสวยฮะ13ตีบอล 1-2 แล้ว keep and go ด้วยไหลไปซ้ายสุดยิงลูกนี้โอ้ย7ของ S ทวี SC ใส่ซ้ายลูกนี้โอ้โห เวลาไอ้พวก sport soccer แข่งผมก็ยอมรับนะผมก็เชียร์พวกมันไกลๆหน่อยๆนะไม่หน่อยแล้วเชียร์เยอะเอ้าแล้วโอ้โห 3-1ฮะ หมายเลข9ฮะศูนย์หน้าตัวเก่งฮะ ใส่ขวาลูกนี้พาทีม SC ทวี SC ขึ้นนำ3-1ฮะ
เดิน
เดินมาดิ เร็ว เดินทวน ไปเดิน
ไปเลย
ต่อไปจะเป็นการมอบรางวัลชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี
โดนตัดเลยครับ TVSC ครับจ่ายไปตรงกลางครับตามช่องแล้วมาแล้วครับ ประตูที่2มา มาตามช่องแล้ว ยิงแล้ว หักมุมด้านฝั่งขวาครับ จากเชียงรายนะครับในข่าวล่าสุดครับมา คนเดิมครับ หมายเลข9นะครับโอ้โห หมายเลข9นะครับ